นิทานเรื่อง แล้วกันไปนะลุง ลุงจ่อยใจดี มีเมียชื่อนางจัน แกเป็นช่างตีเหล็กรับจ้างตีทุกอย่างตีมีดตีเสียมตีเคียวและก็อื่นๆแล้วแต่ว่าใครจะมาจ้าง แกมีหลานชายเป็นญาติห่างๆอยู่คนหนึ่งชื่อโป้ ปัญญาคือนามสกุล ซึ่งบางครั้งลุงจ่อยก็เรียกมาช่วยตีเหล็กถ้ามีงานมาก ไอ้โป้หรือว่าเจ้าโป้มันเป็นคนชอบพูดขี้เล่นชอบพูดกับเมียซึ่งมีชื่อนางตีบว่านางรูคดหรือว่านางตีบรูเลี้ยว อย่างนี้ชอบพูดอยู่เสมอ จะพูดเล่นหรือจริงก็ไม่รู้ จนนางตีบแกสงสัยในคำพูดของผัวว่า รูอะไรมันคดรูอะไรมันเลี้ยว แต่นางก็ไม่กล้าถามผู้ใดเพราะนางตีบนั้นเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดแล้วก็เป็นคนซื่อและขี้อาย ดังนั้นวันหนึ่งนางตีบจึงไปที่บ้านลุงจ่อยซึ่งกำลังตีมีดดาบอยู่ แกทั้งตีทั้งเลงว่าตรงไหนคดที่ตรงไหนไม่ตรง นางตีบก็นั่งดูแกทำงานของแกอยู่อย่างนั้น เมื่อแกทำเสร็จก็หันหน้ามาทางนางตีบและถามว่า น้าตีบ มีธุระอะไรหรือไม่ค่อยเห็นมาหาลุงกับป้าเลย นางตีบมีท่าทางอายๆและก็ตอบว่า ลุง ฉันมีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่งอยากจะถามลุง ฉันไม่กล้าถามคนอื่นเขา ลุงจ่อยวางมีดที่กำลังทำลงแล้วก็ถามว่า มีเรื่องอะไรล่ะนะ นางตีบขยับเข้ามาหาลุงจ่อยใกล้ๆแล้วพูดเบาๆว่า คืออย่างนี้ลุง พี่โป้น่ะเขาชอบพูดให้ฉันว่านางตีบรูคดนางตีบรูเลี้ยวอย่างเงี้ย แล้วมันรูอะไรล่ะลุง ลุงจ่อยยิ้มแล้วก็พูดช้าๆ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว นางตีบมีสีหน้าตื่นแล้วก็สงสัย แล้วมันรูอะไรบอกฉันตรงๆเลยลุง ลุงจ่อยตอบอย่างผู้รู้ชำนาญว่า ก็รู้ที่ไอ้โป้มันชอบเล่นกลางคืนบ่อยๆนั่นน่ะสิ นางตีบเข้าใจทันทีและถามต่อไปว่า แล้วคนอื่นมันเหมือนของฉันมีไหมลุง นางตีบถามด้วยความสงสัยตามประสาคนโง่ ไหนๆก็พูดไปแล้วลุงจ่อยก็โกหกต่อไปว่า ไอ้รูคดๆเลี้ยวๆนั้นผู้ชายเขาไม่ชอบไอ้ที่เขาไปมีเมียใหม่นั้นก็รูคดรูเลี้ยวนี่แหละ นางตีบมีสีหน้าตกใจเล็กน้อยและก็พูดเบาๆว่า ลุงก็เป็นช่างพอจะทำให้มันตรงได้ไหมลุง ถ้าทำได้ก็ช่วยทำให้หน่อยฉันจะไม่ลืมบุญคุณลุงเลย ก็พอจะทำได้ เมื่อวานนี้ก็มีนางหนึ่งมาขอความช่วยเหลือ ลุงก็ทำให้ไปเรียบร้อยตรงลิ่วเลย ลุงจ่อยโกหกนิดหน่อย นางตีบมีสีหน้าดีใจขึ้นมาทันที ลุงจะทำวันไหนล่ะลุง วันนี้ดีไหม ลุงจ่อยตอบทันทีว่า วันนี้แหละเพราะว่าป้าของเจ้าไม่อยู่พอดีเขาไปเยี่ยมลูกสาวที่ไปมีผัวอยู่ที่บ้านห้วยไหลหลง2 คืนจึงจะมา ว่าแล้วก็ชวนตีบขึ้นไปบนบ้านซึ่งเงียบและก็ปลอดผู้คน เพราะอยู่ห่างจากบ้านหลังอื่นๆลุงจ่อยพานางตีบเข้าห้องแล้วก็ปิดประตู นานพอประมาณ นางตีบก็เดินยิ้มแย้มออกมา นั่งพักอยู่ระเบียงบ้านไม่นาน ลุงจ่อยก็ออกมานั่งพักผ่อนด้วย จะเป็นเพราะนางตีบไม่แน่ใจ หรือว่าติดใจอะไรก็ไม่รู้ จึงขอร้องลุงจ่อยอีกว่า ลุง ฉันยังไม่แน่ใจว่ามันจะตรงดี อยากจะให้ลุงทำให้นานๆอีกสักครั้งหนึ่ง ลุงจ่อยก็ไม่ขัดข้อง พานางตีบเข้าห้องปิดประตูครั้งที่สองนานกว่าเก่า ทั้งสองจึงเปิดประตูออกมาพักผ่อนอยู่ที่เดิม นั่งพักนานจนหายเหนื่อย นางตีบก็พูดขึ้นว่า ลุง ลุงเป็นช่าง ลุงว่ามันตรงดีแล้วหรือ แต่ฉันคิดว่าพอพูดถึงตรงนี้ลุงจ่อยก็รู้ใจของนางตีบ ต้องขอร้องเราเป็นครั้งที่สาม สองครั้งก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วจึงพูดตัดบทขึ้นทันทีว่า พอแล้วพอแล้วตรงดีแล้ว ดังนั้นนางตีบไม่พูดอะไรต่อไปอีกแล้วบอกลาลุงขอบคุณลุงจ่อยแล้วก็รีบกลับบ้าน ฝ่ายเจ้าโป้แกก็ไปทุ่งนาหางมหอยงมปลาตามความถนัด ซึ่งเขาทำอยู่แทบทุกวัน วันนี้กลับมาถึงบ้านไม่เห็นนางตีบมาคอยรับข้องปลาเหมือนแต่ก่อน เอ๊ะ นางตีบมันไปที่ไหนของมันเนาะ ไม่เห็นมารับข้องปลาเลย ความจริงเจ้าโป้แกก็เป็นคนรักนางตีบเมียของเขามาก เพราะนางตีบเป็นคนหน้าตาดีร่างอวบอัดผิวขาว ทุกอย่างจึงเป็นที่ถูกใจเจ้าโป้มาก หลังจากวางข้องปลาเก็บเข้าที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าโป้ก็นั่งพักผ่อนสูบยามวนโตพ่นควันขโมงอยู่คนเดียว ไม่นานก็เห็นนางตีบขึ้นมาบนบ้าน ไปไหนมาหนอน้องตีบรูคต เจ้าโป้พูดยิ้มยิ้มหยอกเมีย เฮ้ยพี่โป้ ฉันไปให้ลุงจ่อยทำให้ตรงดีแล้วล่ะพี่ นางตีบพูดด้วยความซื่อๆ เจ้าโป้ได้ยินดังนั้นตกใจวูบแทบจะช็อก ทำข้าแล้วลุงจ่อย เขาโกรธและก็เสียใจมาก แต่ก็เก็บความรู้สึกไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คิดสับสนอยู่ในใจแต่ผู้เดียว ถ้าจะโทษและโกรธนางตีบมันหรือก็ไม่ได้ เพราะเมียของตัวเองเป็นคนไม่ฉลาดทั้งเป็นคนซื่อๆ จะโกรธลุงจ่อยเสียทีเดียวก็ไม่ถูก เพราะเมียตัวเองก็ไปให้เขาทำเอง ดังนั้นความผิดจึงอยู่ที่ปากตัวเอง พูดชอบหยอกไม่เข้าเรื่อง เจ้าโป้จึงตีสีหน้าให้เป็นปกติ เหมือนไม่มีเหตุการณ์ใดๆ แล้วก็พูดกับเมียว่า งั้นก็ดีแล้ว ให้พี่พิสูจน์ดูก่อนว่ามันตรงดีจริงไหม เอาสิพี่ เดี๋ยวนี้เลย ว่าแล้วก็จูงมือผัวเข้าห้องปิดประตู ไม่นานทั้งสองก็เปิดประตูออกมา เจ้าโป้แกล้งพูดเหมือนกับเป็นความจริง โอ้ ลุงจ่อยมีฝีมือ สมกับเป็นช่างมานาน ตรงลิ่วเลย ไม่ต้องไปทำอีกนะ พี่ก็จะไม่ได้พูดคำนั้นอีกต่อไป จากนั้นเจ้าโป้ก็มีอาการซึมๆ นอนมือก่ายหน้าผาก ดูเหมือนว่าแกจะคิดอะไรสักอย่าง ส่วนนางตีบก็ไม่ได้คิดอะไร ครั้นแล้ววันหนึ่งหลังจากกินข้าวกินปลาแล้ว แกก็บอกกับนางตีบว่า วันนี้พี่จะไปให้ลุงจ่อยทำมีดให้สักเล่ม น้องตีบอยู่บ้านอย่าหนีไปไหนนะ ว่าแล้วก็หยิบเอามีดอิโต้เก่าๆ ทั้งบานทั้งบิ่นถือลงเรือนไป เจ้าโป้เดินตรงไปที่บ้านลุงจ่อย เห็นลุงจ่อยกำลังมวนยาใบตองมวนใหญ่นั่งสูบพ่นควันขโมง ลุง วันนี้ฉันมาให้ลุงตีมีดให้ใหม่ ตีให้ฉันสักเล่มเนี่ยมันฟันไม่ค่อยเข้านะลุง ทั้งบิ่นทั้งบานอยู่หลายแห่ง ไอ้โป้พูดขึ้นก่อน งั้นเองก็ขนเครื่องมือลงไปก่อนสิ ลุงจ่อยบอก เจ้าโป้ก็รีบขนเครื่องมือทุกอย่างลงไปที่เตาตีเหล็ก ที่อยู่ใต้ร่มต้นมะม่วงต้นใหญ่ ซึ่งไกลจากเรือนประมาณ 40 เมตร จากนั้นสองคนลุงหลานก็ลงมือทำ ลุงทำเล่มของฉันก่อนนะ ของคนอื่นทำทีหลัง ไม่นานเท่าใดมีดของเจ้าโป้ก็เสร็จ แล้วลุงจ่อยก็จับยื่นให้พร้อมกับบอกว่า เอา เองเอาไปฝนหินเอาเองก็แล้วกัน เจ้าโป้รับเอาแล้วก็ทำทีมองหาหินที่จะฝน แต่ที่จริงไอ้โป้ไม่ได้เอาลงมาหรอก เอา หินไม่มีหรือลุง เอาก็ข้าบอกแล้วให้เอามาทุกอย่าง ไม่เอามาหรือยังไง ลุงจ่อยว่า เจ้าโป้ก็เลยแก้ตัวว่า ก็ฉันหาไม่เห็นน่ะลุง เอ็งไปถามป้าเอ็งก็ได้ เขาเคยเก็บไว้ ไปเอากับเขาที่นู่น ลุงจ่อยสั่งเจ้าโป้ก็รีบไปทันที พอขึ้นเรือนไปก็เห็นป้าจันกำลังนอนพักผ่อนเล่นอยู่ที่ระเบียงหลังจากที่ทำงานบ้านเสร็จ เจ้าโป้เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วนั่งลงข้างๆแต่แทนที่จะถามเอาหินเจ้าโป้กลับพูดว่า ป้าป้า เมื่อคืนนี้ลุงจ่อยว่าลุงไม่ได้นอนกับป้าเพราะแกเหนื่อยทำงานทั้งวันจึงให้ฉันมาช่วยทำแทนเพราะว่าแกเห็นใจป้า พอได้ยินดังนั้นป้าจันตวาดด้วยความโมโหนิดๆว่าไอ้โป้เอ็งเป็นบ้าหรือยังไงถึงมาพูดอย่างนี้ ไอ้โป้รีบพูดทันทีว่าจริงๆนะป้า ไม่เชื่อป้าก็ลองถามลุงดูสิ แล้วมันก็ตะโกนลงมาหาลุงจ่อย ลุงลุง ป้าแกไม่ให้หรอกเสียงตะโกนตอบมาว่า ให้มันซะหวงไปทำไม นั่นน่ะได้ยินไหมล่ะป้า ว่าแล้วไอ้โป้ก็จับแขนป้าดึงเข้าไปในห้องนอนทันทีป้าจันก็เดินตามด้วยความไม่พอใจนักและก็พูดเบาๆเอาเอ็งเอาซะ ทั้งสองเข้าห้องไม่นานเท่าใดก็เดินตามกันออกมาไอ้โป้รีบจับเอาก้อนหินจะเดินลงเรือนไป ป้าจันก็พูดตามหลังด้วยเสียงสั่นๆว่า โป้เมื่อวานเอามีดมาทำอีกนะ แทนที่จะพูดว่าพรุ่งนี้เอามีดมาทำอีกนะกลับพูดหลงหลงลืมๆไปว่าเมื่อวานเอามีดมาทำอีกนะ เมื่อเจ้าโป้มาถึงก็ถามว่า เฮ้ยเอ็งไปเอาหินก้อนเดียวทำไมอยู่ตั้งนานนักไอ้โป้ ไอ้โป้ก็รีบพูดแก้ตัวว่า ก็ป้าแกหลงที่เก็บช่วยกันหาตั้งนานจึงเสร็จโอ้จึงเห็น ลุงจ่อยไม่พูดอะไรไอ้โป้ก็รับมีดของเขาไปไม่นานก็บอกลุงว่า ลุงฉันจะรีบกลับแล้วนะ เอ้า เอ็งจะรีบกลับไปทำไม ไม่ช่วยข้าทำมีดอีกสัก 2-3 เล่มให้เสร็จก่อนหรือ ลุงจ่อยขอร้อง ฉันจะรีบกลับนะลุงเพราะนางตีบมันไม่ค่อยสบายมันนอนซึมๆ คล้ายกับมันคิดถึงอะไรของมันอยู่ ลุงจ่อยยิ้มแล้วก็พูดว่า เออถ้าอย่างนั้นก็รีบกลับซะ และเจ้าโป้ก็ถือมีดอิโต้เล่มใหญ่กลับบ้านไป ลุงจ่อยแกก็ทำมีดของแกอยู่คนเดียวจนเสร็จ ก็จึงเก็บเครื่องมือขึ้นบ้าน ตะวันก็เกือบจะค่ำแล้ว แกเข้าห้องอาบน้ำชำระเหงื่อไคลที่ตากตำทำงานมาทั้งวันจนเสร็จเรียบร้อย มานั่งที่เก้าอี้ระเบียงบ้านสูบยาใบตองมวนโตพ่นควันขโมงอย่างสบายใจ ฝ่ายนางจันก็คลุกอยู่ในครัวเพื่อทำอาหาร หลังจากเสร็จก็ยกสำรับกับข้าวมาสู่กันกินจนอิ่มหนำสำราญ เมื่อตกดึกหน่อยก็พากันเข้านอน ครั้นแล้วนางจันก็พูดขึ้นว่า พี่จ่อย วันนี้ทำไมพี่บอกให้ไอ้โป้มานอนกับฉันตอนกลางวันพี่เป็นบ้าหรือ ฮะ ว่าไงนะพูดใหม่สิ พร้อมกับตึงตังลุกขึ้นอย่างโกรธแค้น ก็ไอ้โป้มันว่าพี่ให้มันมาทำไอ้นั่นกับฉัน นางจันพูดย้ำอีก แล้วน้องก็ให้มันทำใช่ไหม ลุงจ่อยมีอาการโมโหสุดขีด เอ้า ก็พี่ร้องตะโกนมาว่าให้มันซะให้มันซะฉันก็เลยให้มัน พี่บอกให้มันมาเอาหินไม่ใช่ให้มันมาทำอะไรอย่างอื่น ลุงจ่อยพูดค่อนข้างดัง นางจันจึงว่า หรือว่ามันจะฟังผิดไปเพราะหินกับไอ้นั่นมันก็ชื่อใกล้ๆเคียงกัน มันเป็นไปไม่ได้ มันจันไรของมันเองเมื่อพูดถึงตรงนี้ลุงจ่อยก็คิดอย่างหนึ่งขึ้นได้ว่า หรือว่าข้าก็ เหมือนกัน แล้วความโกรธแค้นก็ลดลง ครั้นจะโกรธให้นางจันหรือก็ยังรักและสงสารเมียอยู่ มันจะเข้าทำนองที่คนเฒ่าคนแก่พูดไว้ว่า เมียมีชู้ ผัวช้ำชิงรักนั่นหรือ ลุงจ่อยนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงพูดว่า พรุ่งนี้ พี่จะไปจัดการกับมันเอง คืนนั้นลุงจ่อยคิดสับสนจนนอนไม่หลับ พอวันรุ่งขึ้นลุงจ่อยก็คว้ามีดอีดาบเล่มยาวถือลงจากเรือน แกรู้ว่าเจ้าโป้มันจะต้องไปหาปลาหากบที่ทุ่งนาเป็นประจำแทบทุกวันแกจึงตรงดิ่งไปที่นั้น ไปเจอกับไอ้โป้กลางทางพอดี ลุงจ่อยตวาดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าหยุดก่อนไอ้โป้เอ็งคุยกับข้าก่อน ไอ้โป้ตกใจกลัวเมื่อเห็นดาบเล่มยาวในมือลุงจ่อย มันกลัวจนตัวสั่นมันพูดตะกุกตะกักว่า อะไรนะลุง ลุงอยากฆ่าฉันนะลุง พูดกันดีๆก่อนก็ได้นะลุง ถ้าฉันตายลุงต้องติดตาราง20 ปีนะ แล้วป้าก็จะเอาผัวใหม่เจ้าโป้พูดขู่ไปในตัว เออข้ารู้แต่เมื่อวานนี้ ข้าให้เอ็งไปเอาหิน แล้วเอ็งทำไปทำอะไรกับเมียข้า เจ้าโป้พูดลุกลี้ลุกลนแก้ตัวไปว่า ก็ผมฟังไม่ถนัด เข้าใจผิดคิดว่า ให้ลุงให้ไปเอาไอ้นั่นเพราะว่าชื่อมันก็ใกล้ๆเคียงกัน เอ็งอย่าแก้ตัวเอ็งรู้ไหมเอ็งข่มขืนเมียผู้อื่นมีโทษจำคุก20 ปีนะเอ็ง ลุงจ่อยยกกฎหมายมาขู่ อ้าว ถ้าอย่างนั้น ลุงกับฉันต้องติดคุกด้วยกันนะลุง เอ้า แล้วข้าจะไปติดกับเอ็งทำไม ลุงจ่อยพูดเสียงอ่อนลง ก็ลุงข่มขืนกระทำชำเราเมียฉันก่อนตั้ง2 ครั้ง ฉันทำเมียลุงแค่ครั้งเดียว ลุงต้องมีโทษหนักกว่าเจ้าโป้พูดเปิดเผยความจริง เมื่อต่างฝ่ายต่างก็รู้ว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกัน ลุงจ่อยจึงพูดว่า เอาละโป้ เรื่องนี้มันก็ได้เป็นไปแล้ว อย่าแพร่งพรายให้คนอื่นรู้นะ ให้รู้แก่แต่พวกเราก็พอแล้วนะ ต่างคนต่างพอใจแล้วกันไปนะลุง โปรดติดตามนิทานกล่อมใจชุดที่ 51 ในคลิปต่อไป